สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งนะครับ แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณนั้นได้ไพ่ The Sun ไพ่คิงถือเหรียญนะครับ ไพ่ The Hangman ราชาถือถ้วย ไพ่ Six of Wands นะครับ ไพ่เก้าเหรียญ The Star The Emperor สิบดาบ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ได้ไพ่ Lover อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Five of Cups ไพ่ออกมาครบหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวเมถุนนะครับ ได้ไพ่คิงถือเหรียญ ค่อนข้างดีมากเลยอะ มี mindset ที่ดีมากในเรื่องของการคิดการตัดสินใจค่อนข้างมีความมั่นคง มีความแน่วแน่ มีการวางแผน มีการวางการไกล ในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของสินทรัพย์ ในเรื่องของการเงิน การมองอนาคตนะครับการใส่ใจการดูแลในเรื่องของอ่าสิ่งรอบตัว สิ่งรอบข้าง มีแต่โอกาส มีแต่ทิศทางที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่มีความหนักแน่น มีความมั่นคงในภาวะจิตใจ ภาวะการลงทุน การวางแผนนะครับ การทำงาน แล้วก็ในเรื่องของ mindset สิ่งต่างๆนั้นค่อนข้างแบบเป็นในทางที่บวกมากเลยแต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ถึงแม้คุณมีโอกาสที่จะมีชัยชนะ มีในเรื่องความสำเร็จ มีในเรื่องของการเติบโต การต่อยอด การพัฒนาจากไพ่ Six of Wands ก็จริง แต่มันมีไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman ด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการยึดติด ยึดมั่นจนเกินไป มันก็อาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันอาจจะมีความอึดอัด มีความกดดัน หรืออาจจะมีภาระสิ่งต่างๆที่ต้องแบกรับบ้างบางทีนะครับ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมี mindset ที่ดี มีในเรื่องของการบริหารการจัดการที่เด่น แต่บางทีมันก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่ต้องแบบยากลำบากอะเนาะ บางในบางครั้งหรือติดขัดบ้าง สะดุดบ้าง อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกกดดันกับในเรื่องของ คนในที่ทำงานองค์กรผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ในบางครั้งหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เพราะไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นไพ่ของการที่อาจจะตกในภาวะของความเครียดความกดดันแล้วมีไพ่ Ten of Swords เกิดขึ้น Ten of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับบางทีเราก็ต้องไปตรวจสอบสภาพร่างกายหรือการตรวจสอบดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับเพราะบางทีอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องพยายามดูแลตัวเองให้มากอีกสักนิดหนึ่งสำหรับชาวเมถุนเนาะบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มีความกดดันเนี่ยแต่มันจะจบปัญหาตรงนี้ไปไพ่ที่ดีของไพ่สิบดาบแปลว่าถ้าคุณตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากภาวะของความกดดันภาวะของการที่ตัวคุณเองรู้สึกเหมือนมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคขวากหนามมันเป็นความรู้สึกที่มี ที่ไม่ได้รับการแบบยอมรับหรืออาจจะมีปัญหามีสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบจมอยู่ในอดีตไพ่ Five of Cups Five of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมองอะไรในแง่ลบมากขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะตัวคุณค่อนข้างมีความกดดันไงเครียดกังวลนะครับมันเลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างดิ่งลง อิทธิพลของชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะมี mindset ที่ติดลบไปได้บ้างดังนั้นเนี่ยไพ่ห้าถ้วยมาบอกว่าอนาคตที่ดีเนี่ยมันมีไพ่สองถ้วยอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมแต่ว่าคุณไปโฟกัสกับสิ่งที่มันผิดพลาดหรือมันไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นแบบอะไรที่ผ่านมาแล้วเป็นอดีตนะครับเป็นอะไรที่แบบว่ามันสามารถฟื้นฟูได้เนี่ยคุณต้องควรจบมันไปซะอิทธิพลของไพ่สิบดาบมันคือหมายถึงคุณต้องปล่อยวางคุณต้องจบปัญหาตรงนี้ลงไปอย่าไปกดดันอย่าไปเครียดจนเกินไปเพราะแฮงแมนบอกว่าเราควรจะต้องแก้ไขปัญหาโดยการปรับมุมมองปรับความคิดของตัวคุณเองนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นตัวตนของคุณแบบนี้อิทธิพลของไพ่ Six of Wands เนี่ยแปลว่าคุณจะมีการงานที่มีการต่อยอดการพัฒนาการเติบโตหรือคุณสามารถที่จะมีชัยชนะในเรื่องของการงานเกิดขึ้น อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับใครที่กำลังมีปัญหามีความกดดันเนี่ยคุณจะสามารถปลดล็อกและสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์กลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นด้วย ใครที่มีการสอบการแข่งขันการวัด คุณสมบัติสิ่งต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะมีชัยชนะนะครับมีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะประสบความสำเร็จมีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาในสายงานของตัวคุณเองได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสมั่นคง The Emperor คือมีโอกาสปรับตำแหน่งนะครับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้บางคนอาจจะเติบโตในสายงานของตัวคุณบางคนอาจจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาตรงเนี้ยประสบความสำเร็จที่ดีดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นความคิดในเรื่องของ mindset ที่ติดลบเป็นปัญหาต่างๆที่คุณมีความอึดอัดใจ นะครับที่อยากจะจบสิ้นเนี่ยจบมันไปให้หมดซะแล้วเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับอิทธิพลของไพ่ The Star มา The Star มันเป็นหมายถึงความหวังนะครับการเยียวยาการปรับการรักษาการดูแลเอาใจใส่กับตัวตนของตัวเองให้ไม่แบบรักตัวเองให้มากขึ้นนะแล้วก็ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นพยายามปรับรูปแบบกับในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตการมองในด้านบวกมากขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกนะว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะภัยแก่ศัตรูได้นะครับคือคุณสามารถที่จะเป็นขุนศึกที่สำเร็จศึกได้ประสบความสำเร็จถ้าคุณรู้จักที่จะมีจังหวะโอกาสในสิ่งต่างๆที่คุณจะทำได้เนี่ยนะครับมันมีไพ่ The Sun The Sun มันหมายถึงความหวังใหม่มันแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีการเริ่มต้นปรับทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีมากขึ้นและสามารถที่จะเยียวยาตัวเองแล้วไปต่อได้ อิทธิพลของไพ่หกไม้คือชัยชนะ The Sun ก็คือชัยชนะเหมือนกันแต่ชัยชนะครั้งนี้มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีความหวังใหม่เข้ามานะอะไรที่มันเป็นความกดดันคุณจะเคลียร์มันไปแล้วก็ปรับทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จที่ดีมากขึ้นมีชัยชนะแก่ศัตรูนะครับถ้าเรารู้จัก จังหวะและโอกาสเนาะอย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่นอย่าทำอะไรโดยการขาดสติต้องค่อยเป็นค่อยไปคุณนึกไว้เลยว่าคุณสามารถเอาชนะแก่ศัตรูได้ประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นเลยนะครับ ขอให้คุณอดทนและปล่อยวางไปก่อนจากไพ่ The Star เนาะอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการมีหุ้นส่วนมีพันธมิตรมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาใหม่นะมีอิทธิพลของไพ่ The Lover ผู้คู่คิดคู่การกระทำเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ราศีเมถุนเลยดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในสังคมนะครับหรือบางคนอาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกับบุคคลอื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันสามารถที่จะมีการปรับนะครับการเรียนรู้การพัฒนานะแล้วก็ใครที่ตกงานใครที่มีปัญหาบางคนอาจจะมีการเครียดนะครับมีการตกงานมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะการงานเนี่ยรอการพิจารณาอะไรต่างๆแบบนี้มันมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับในเรื่องของการงานตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่อื่นที่คุณจะได้รับตรงนี้ใครที่สมัครงานเอาไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเรียก เข้าไป สัมภาษณ์หรือทำงานนะครับอาจจะมีมากกว่า หนึ่งงานขึ้นไปอาจจะสองหรือสามงานอะไรแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณสมัครไว้หลายที่คุณจะมีโอกาสเรียกตัวหลายที่เลยนะครับประมาณนี้นี่เองเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินเนี่ยคือขึ้นไพ่ตัวตนเป็นคิงถือเหรียญอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องบอกเลยว่ามีแนวโน้มทิศทางของการเงินค่อนข้างอยู่ตัวมั่นคงมากขึ้น ได้การเงินเป็นกอบเป็นกำ มีไพ่เก้าเหรียญด้วย เก้าเหรียญกับคิงถือเหรียญเนี่ยเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ มีโอกาสได้ในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จที่ดีแล้วก็ปังมากเลย อิทธิพลของคิงถือเหรียญเนี่ยแปลว่าได้เงินก้อนใหญ่ ได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับ บางคนอาจจะขายบ้านขายรถขายที่ดินอะไรต่างๆนั้น ประสบความสำเร็จได้เงินมาเป็นก้อน บางคนอาจจะได้จากการลงทุน อิทธิพลของเก้าเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณไม่ทำงานคุณก็ยังมีเงินนะ คำว่าไม่ทำงานแปลว่าทำงานก่อน แล้วคุณแบบไม่ต้องทำงานมันก็จะมีเงินเข้ามาเป็น passive income ในโลกของการเงิน passive income แปลว่าการลงทุนก่อนแล้วปล่อยให้มันอยู่ตัว แล้วเราก็ได้สิ่งต่างๆเหล่านั้น เช่น ค่าเช่า ใครที่ลงทุนทำค่าเช่าปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับ มีที่ดินมีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ให้เขาเช่า แล้วเราก็ได้ปันเป็นเงินออกมาทุกๆเดือน เนี่ยเขาเรียกว่า passive income ชนิดหนึ่งที่คุณสามารถจับต้องแล้วก็ดูได้เลยว่าเนี่ยคือต่อให้คุณนอนหลับ ต่อให้คุณไปเที่ยว ต่อให้คุณไม่อยู่ ไม่ต้องไปเฝ้า มันก็มีเงินเข้ามาในบัญชี เนี่ยเขาเรียกว่า passive income หรือบางคนอาจจะมีการลงทุนในหุ้นกองทุนรวมหรือ cryptocurrency คุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามารัวๆ แล้วก็สามารถที่จะ ไม่ต้องทำงานคุณก็มีเงินเข้ามาได้ประสบความสำเร็จตรงนี้ แต่จริงๆผมอยากจะให้น้ำหนักตรงที่ว่าคุณมีการเงินการงานที่ประสบความสำเร็จจากการทำงานมากกว่าเนาะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ passive income ได้สำหรับบางคนเนาะ ทีนี้เรามาดู part ของการลงทุนกันบ้างกับในเรื่องของลาภลอยเนาะ ลาภลอยกับการลงทุนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ ช่องนี้สนับสนุนให้มีการลงทุนเพื่อการเกษียณ แล้วก็มีเงินในเรื่องของการที่จะทำเงินสร้างรายได้นะครับ ในเรื่องของการเงิน ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ไพ่เนี่ยขึ้นมา Five of Swords นะครับ ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ Ten of Pentacles โหการเงินการลงทุนพอร์ตอาจจะเติบโตได้ถึง สิบ เหรียญนะ แสดงว่าการลงทุนของคุณเนี่ยค่อนข้างมาถูกทางนะสำหรับบางคน ถึงแม้ตอนอัดคลิปเนี่ยจะเป็นในช่วงของเอ่อการลงทุนในกองทุนหุ้นทั่วโลกเนี่ยติดลบนะครับ คริปโตเนี่ยติดลบ แต่กองทุนเอ่อของไทยเราเนี่ยยังบวกได้อยู่นะครับ หุ้นยังบวกอยู่ นั่นหมาย นั่นหมายความว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ มีปัญหาบางคนลงทุนในคริปโตเยอะเกินไปเนี่ยขาดทุนติดลบแดงเถือกเลยนะครับ แต่มันขึ้นแป๊บหนึ่งนะ แต่ก็ลงนะ ตอนช่วงอัดอัดคลิปเนี่ยนะครับ มันขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตกลงมา มันเป็นเรื่องปกติ เพราะตอนนี้คริปโตเคอเรนซียังไม่ได้เป็นช่วงในขาบวกนะครับ มันเป็นในช่วงขาลงอยู่ มันเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องเก็บออมก่อน ใครที่เล่นสั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลย แต่ใครที่เล่นในการเก็บสะสมเนี่ยค่อนข้างดีมาก เป็นช่วงทำกำไร นะครับ แล้วคุณจะค่อยๆมีการเติบโตพัฒนา ตอนนี้คุณต้องพยายามติดอาวุธ ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ การปรับรูปแบบ ไพ่ The Magician The Magician หมายถึงการปรับรูปแบบการเรียนรู้ การเข้าใจกับตลาด ถ้าคุณจะเล่นสั้น คุณต้องพยายามศึกษาดูกราฟเทคนิคอลให้เยอะ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อในระยะยาว อันนี้คุณสามารถแค่ปรับมุมมองในเรื่องของรูปแบบ ในเรื่องของการถัวเฉลี่ยนะครับ ทำ Dollar Cost Averaging ก็ได้ คุณก็สามารถลงทุนในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง คุณก็จะมีเงินเก็บในระยะยาว เงินเกษียณได้ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย มีข่าวดีที่คุณอาจจะมีเงินก้อนเข้ามา บางคนอาจจะได้เงินก้อนจากค่าเช่า บางคนอาจจะได้เงินก้อนจากการขายที่ขายบ้าน ขายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของสินทรัพย์ ในเรื่องของการ ซื้อหุ้นแล้วประสบความสำเร็จ เพราะหุ้นตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังลงทุนได้ประสบความสำเร็จในอนาคตได้ถึงสิบเหรียญเลยนะ เต็มเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยยังสามารถที่จะเก็บในระยะยาวได้นะครับ ใครที่อยากจะยอมแพ้กับตลาดเนี่ย อยากจะบอกว่า บางทีอ่ะคุณต้องไป เขาเรียกว่าต้องไปจัดการ mindset ของตัวเราเองก่อน การเล่นการลงทุนเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ mindset บ้าง ถ้าเราประเมินความเสี่ยงได้สูงเนี่ย คุณจะมีพอร์ตที่เติบโตได้ถึงสิบเหรียญ แต่ถ้าเกิดคุณมี mindset ที่ติดลบที่มันแบบกลัวการขาดทุนมากๆเนี่ย นิดหน่อยนิดหน่อยก็รู้สึกแบบแย่แล้วอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องลงทุนในระยะสั้น ที่มันเป็นเหมือนเรื่องของกองทุนรวมแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้เยอะเนี่ย คริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้างดีในระยะยาวเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ part ของการลงทุนในเรื่องของตรงนี้บ้างเนาะ ลาภลอย ลาภลอยเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสทิศทางที่ดีนะครับ มีโอกาสได้ในเรื่องของการถูกรางวัลพอสมควรจากสิบเหรียญเลยนะ แต่คุณต้องรู้จักปรับในเรื่องของการลงทุนบ้าง การลงทุนเนี่ยคุณต้องรู้จักซื้อในเลขกลับด้วยนะครับ ถึงจะมีโอกาสถูกรางวัลได้นะครับ ยังมีโอกาสถูกรางวัลได้นะครับ จากลาภลอยเนี่ย แต่ก็บริหารความเสี่ยงด้วยนะครับ และก็ลองซื้อเลขกลับด้วยนะครับ อาจจะมีแนวโน้มของการถูกรางวัลได้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ